สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับเจ้พร ออนทัวร์
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแอบแซ่บก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิต สาขานครสวรรค์ค่ะ ร้านนี้บรรยากาศดี อาหารอร่อยราคาไม่แพง เหมาะที่จะพาครอบครัวพาพรรคพวกเพื่อนฝูงมาทานนะคะ ใครผ่านไปผ่านมานครสวรรค์ แวะร้านนี้ได้นะคะ เจ้าของร้านสวย ใจดี พูดเพราะ น่ารักอ่ะ บริการดีมากๆเลยค่ะ ดูบรรยากาศในร้านนะคะ เขาตกแต่งสไตล์ล้านนาค่ะ เพราะน้องเขาเป็นคนเหนือ ร้านนี้มีอาหารหลากหลายเมนู แถมยังมีของฝากจากทางร้านด้วยนะคะ เป็นฟักทองทอดกรอบแล้วก็กล้วยทอดกรอบ ทอดแบบ original แท้ๆ ไม่ใส่อะไรเลย ทอดกรอบอย่างเดียว หวานเนื้อกล้วยมันน่าทาน อย่างเป็นเมนูฟักทองเนี่ยเขาจะใส่งาขาวด้วยหอมมากๆ ดูเมนูนะคะ แต่ละเมนูพรชอบตรงเขาใช้วัตถุดิบที่มีคุณเขาเรียกอะไร คุณภาพอะค่ะ ใช้ของสดล้วนๆเลยอะน่าทานจริงๆ ที่สำคัญคือราคาไม่แพงบริการดีแค่เนี้ยพอใจแล้ว อย่างพรไปเนี่ย3คน ทานทุกอย่างเลยอย่างละ2ชุด แค่300กว่าบาทเองเขามีบริการน้ำแข็งฟรี แต่ถ้าเราทานเป็นน้ำอย่างอื่นก็จ่ายตังค์แต่ก็ไม่แพงค่ะร้านไม่ได้ใหญ่โตอะไรแต่จัดได้สวยงาม บรรยากาศน่านั่งมากๆเลยค่ะ ให้ภาพเล่าเรื่องนะคะ เนี่ยพรทานจนเพลินจนเกือบหมดแล้วค่ะ เพิ่งนึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้ถ่ายวิดีโอจุดนี้เลยอะ ถ่ายแต่บรรยากาศอย่างเดียว ทานจนจะหมดแล้วอะ ของเขาอร่อยจริงๆ อร่อยมากๆด้วย ทุกเมนูเลย อย่างยำทะเลเนี่ย ของสดล้วนๆเลยกุ้งก็คือกุ้งจริงๆ แล้วปูก็เนื้อเด้งมากเลยอะ เนื้อหวานของมันสดเนาะ อะไรสดๆมันจะหวานอะ อยากชวนเพื่อนๆมาลองทานกันดูนะคะ เราจ่ายตามราคาที่เราทานจริงๆอะค่ะ พอนะชอบสไตล์แบบนี้ ที่ไปทานปิ้งย่างอะไรอย่างนั้นน่ะ ไม่ได้ชอบแต่ ก็ไม่อยากขัดใจเด็กๆเด็กๆก็ชอบ พรว่าทานแบบนั้นแล้วมันไม่คุ้มกับราคาที่เราจ่ายจริงอะ และคนที่ทานได้ก็โอเคอยู่นะ แต่พอนะทานได้น้อยเดียว เอาแบบนี้ดีกว่า คุ้มค่าคุ้มราคากับที่เราจ่ายไปอะ แค่บรรยากาศนี่ก็โอ้โห สุดยอด เจอคนสวยๆ บริการดีๆ พูดจาเพราะๆ ชอบ
อย่าเดินนะ รถชนเราไม่รู้เด้อ หน้าตาน่ากินเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้เกียรติเปิดใจมารับชม มาติดตามดูคลิปของเจ้พร ออนทัวร์ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจ้พรด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ